เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว Dx Demon Driver นะครับ ก็อย่างที่ผมได้เคยบอกไปในตอนเดบิวต์ช่องนะที่ว่าที่ว่าคลิปแรกที่ผมรีวิวไอ เอ่อ Amazon Driver นะของจีนนะ ก็ที่ผมบอกว่า ถ้ามียอด Subscriber เพิ่มขึ้น มาในช่องนะครับผมผมจะทำการรีวิวเอ่อ Dx Demon Driver ซึ่งยอด Subscribe ผมก็เพิ่มขึ้นนะครับผมทำให้ผม เรียกอะไรอะ ได้มีโอกาสได้มาทำคลิปนี้นะฮะก็ขอบคุณทุกไลค์ทุก Subscriber และทุกยอดวิวนะครับผมที่เข้ามาดูนะฮะโอเค ก่อนที่เราจะไปดูตัวเข็มขัดนะฮะเราไปดู ตัวกล่องกันก่อนเลยนะฮะ อันนี้ผม pre-order ผ่านเอ่อดีมทอยนะครับผม แล้วก็เป็น เป็นเอ่อล็อตสองเนาะเอ่อล็อตสองเป็นล็อตสองเขาจะเป็นแบบล็อตเดียวกับไอ้ที่ว่าแบบว่าไอ้ ตอนนั้นรีไวท์อ่ะ จะเปิดตัวไอ้ตัวนะไอ้ Over Demon นะ ไอ้ที่เป็น มาสไรเดอร์ Over Demon ที่เป็นเอ่อ ร่างที่มันคล้ายๆผสมระหว่างไอ้ตัวเวลกับเดมอนนะฮะ ซึ่งมันเป็นการที่แบบว่ามันเหมือนย้อมแมวเนาะ <laughs> คือตอนแรกอะไอ Over Demon เว้ยผมนึกว่าแบบเป็นเป็นร่างสุดยอดของมาสไรเดอร์เดมอนนะแต่กลับไม่ใช่นะฮะ นะฮะแล้วก็คนแปลงร่างก็จะเป็นนะฮิคารุนะที่เป็นคนขององค์กรวิกเอนเนาะนะฮะ โดยเส้นนี้ผมสารภาพเลยว่าเป็นเข็มขัดเอ่อพรีเมียมบันไดเส้นแรกนะฮะที่ผมเอ่อ pre-order นะฮะ ปกติถ้าเป็นเรื่องของพรีเมียมบันไดเนี่ยผมคือผมไม่แตะเลยแต่ว่าไอ เพราะว่าขี้เกียจเราเป็นคนขี้เกียจเราชอบอะไรไวๆนะแต่ว่าไอเส้นนี้คือมันว้าวจริงไงว้าวแบบว่าเออมันมันต้องจัดอะนะมันต้องจัดของมันต้องมีอะ <laughs> นะ ตอนนั้นผม pre ไปประมาณเอ่อ เกือบห้าเดือนนะกว่าจะได้ โอเค บอกเลยผมบอกเลยว่าผมเก็บรายละเอียดทุกอย่างนะ อะไรอะไรที่มาพร้อมกับกล่องพัสดุคือเก็บหมดอะยกเว้นกล่องพัสดุนะบอกกล่องพัสดุมันไม่มีพื้นที่เก็บแล้ว <laughs> อะชึบอืม ก็ประมาณนี้แล้วก็ผมสำหรับ Dx Demon Driver นะฮะ ไอ้ล็อตแรกผมไม่ทันเนี่ยเพราะว่าล็อตแรกมันเปิดตัวได้อย่างอลังการงานสร้างมากและและราคาก็สุดจัดจริงๆนะฮะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวกล่องนะ Dx บันไดนะ ฉลองครบรอบห้าสิบปีมาสไรเดอร์เหมือนเล่น เหมือนตัวคูเหมือนตัวเลเจนด์คูกะเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเหมือนแบบเหมือน example นะตัวอย่างว่ามี มีรูปแบบยังไงนะเวลาเอา white stamp ไปกดนะ ด้านหลังเขียนว่า อะไรอะ D design อ๋อ design up นะ design to up <laughs> โอเคอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะ อ่านไม่ออกหรอก โอเค นี่ก็คือรายละเอียดของตัวกล่องนะ โอเค เรามาแกะกันเลย ชึบอืมได้แล้ว โอเค นี่ประมาณนี้นะ ไม่ต้องสงสัยนะว่าเข็มขัดหายไปไหน ผมแกะไปเรียบร้อยแล้ว เก็บกล่องไว้ก่อนนะ เรามาดูตัวเข็มขัดกันดีกว่า ชึบวางกล้องกันปุ๊บ อันนี้พวกที่วางรอบๆด้านนี้ก็ไม่ต้องสงสัยนะ อันนี้เป็นตัวกันลมเฉยๆเพราะถ้าไม่กันลมก็จะเป็นเงี้ยปลิวนะ อันนี้ก็จะเป็นสายไอ้ไอ้ที่ผมเคยบอกในช่วงแถมของไอ้เลเจนด์คู่กาว่าผมทำไอ้ดี อะไรนะสาย ซี เอส เอ็ม นะฮะ อันนี้ทำเองนะทำด้วยมือเปล่าเลยนะฮะใช้ใช้กาวใช้เอ่อโฟมยางนะฮะ ชึบจับท่าจับทางกัน ชึบอืมโอเคเราไม่ต้องใช้แล้ว โอเคนี่ก็จะเป็นตัวเข็มขัด Dx Demon Driver นะครับผม ตัวสายนั้นสามารถถอดออกได้ได้อย่างง่ายดายนะฮะ ถ่านนะครับก็จะใช้ตัวเอ่อถ่าน ดับเบิล เอ สี่ก้อนเลยนะ แล้วก็ถ่านไม่ได้แถมมา ถ้าคุณจะเอามาเล่นนะ คุณต้องซื้อถ่านเตรียมไว้ด้วยนะฮะ <laughs> ใช้ถ่านโคตรเปลืองอะ โอเคถ้าไปจุดตรงนี้ ก็จะมีเสียง intro ว่า Demon Driver นะฮะ นี่แหละจุดหัวใจสำคัญนะฮะที่ทำให้ผมแบบยอม pre-order นะ ดูเล่นโคตรว้าวอะ อึ๊บ อันนี้ก็จะเป็น White Stamp นะ Spider White Stamp มากับที่ข้างฐานนะครับผม ปกติถ้าผมแบบว่าเออเล่นเสร็จแล้วนะ ผมก็จะเก็บไอ้ไอ้ตัวดีไว้นะ เพื่อข้างฐานไม่ให้มันกินพลังงานนะ โดยตัวนี้ทุกคนก็รู้ก็ดีอยู่นะว่าสามารถเอาไปเล่นกับอย่างอื่นได้หมดเลยก็คืออ่า Revice Driver Two Side Driver แล้วก็ไอ้ Deep Layer Driver เออ นะฮะ แล้วก็ วี เอ็น Driver ใส่ใส่ได้หมดอะ <laughs> Spider นะฮะ detail ก็ค่อนข้างสวยงามนะครับผม ตรงนี้ ตรงนี้ทรงก็จะคล้ายๆไอ้ไอ้แม่เหล็กติดตู้นะ ไม่รู้ติดได้หรือเปล่านะ ข้างหลังก็มีไอ้ ไอ้ไอ้เนี่ย คิว อาร์ code ด้วยนะ ไม่รู้สแกนแล้วเจออะไรนะ อ่าแล้วก็อันนี้ก็จะใช้ถ่านเอ่อถ่านใบอ่อนนะ เปล่าวะ เออใบอ่อนดิใบอ่อนสามก้อนนะ เออใบอ่อนถ่านเม็ด ไปเริ่มกันเลย โดยวิธีการเล่นนะ ก็สมมติคุณกดเสร็จแล้วนะฮะ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเนี่ย เอาไว้ไป เสียบในช่องตรงนี้ นะ สอดในช่องตรงนี้นะฮะเพื่อให้มันแบบว่าเออกดโดนตรงนี้พอดีนะฮะ คือปั๊มนี้พอดีแล้วก็ไป นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ แต่ว่าถามว่าเล่นแบบไม่ตรงร่องเลยไหมลองดูนะ เนี่ยมันจะกดไม่ค่อยติดนะฮะ แต่ถ้าคุณกดแบบว่าตรงจุดอะมันก็จะติดเหมือนกัน มาลองแปลงร่างดูนะ ไฟสีค่อนข้างสวยนะ โอเค เดี๋ยวลอง เดี๋ยวเราลองมาสอดให้ตรงช่องกันนะ ก็จะง่ายได้กว่านะ โอเคนะ ก็จะประมาณนี้ โอเค ต่อไปก็จะเป็น เอ่อ ลูกเล่นที่แบบว่าเพิ่มชิ้นส่วนนะ เอ่อ ให้กับร่างกายเพื่อเพิ่มพลังนะ ซึ่งปกติพวกตัวละครจะใช้ไอ้ไวแซมตัวตุ่นไวแซม เอ่อ สกอร์เปียน หรือว่าไอ้ตัวแมงป่องนะ แต่ทีนี้เรามีอันนี้อันเดียวนะ <laughs> ก็เลย ก็เลยแค่นี้ไปก่อนเลย โอเค นะฮะ ก็ตีต่างว่าเพิ่ม ชิ้นส่วนเป็นขาแมงมุมนะ หรืออะไรก็แล้วแต่นะ สามารถเล่นซ้ำได้หลายรอบนะฮะ ทีนี้ถ้าเราจะใช้ท่าไม้ตายของอวัยวะที่เพิ่มมาด้วยเนี่ย ก็คือกดไปประมาณสามรอบนะ อ่ะหนึ่ง สอง ผมพูดแล้วเสียวโม่ ก็คือถ้าทำทำ process แบบเมื่อกี้ซ้ำไปเรื่อยๆนะ ก็จะมีเสียง spider spider หลายๆรอบนะ โอเค ทีนี้ก็จะเป็นเอ่อท่า rider kick นะฮะ แบบนี้นะ แล้วคุณก็กดด้านข้างนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะ มีแค่นี้เลย เพราะว่า คือลูกเล่นของหลักๆมันนะคือมันใช้กับ White Stamp ไงและทีนี้ไอตัว White Stamp ผมมีอันเดียวนะ ตัวที่ผมซื้อมาเนี่ยผมซื้อมาแบบว่า คือรู้คือรู้แล้วแหละว่าลูกเล่นมันน้อยนะ แต่ว่าผมซื้อมาเพราะความสวยของตัวเข็มขัดนะ คือลองดู detail นะ อันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเหมือนกล้ามเนื้อนะ กล้ามเนื้อ คือที่ต่างว่าแบบว่าเหมือนไอ้ไอ้กล้ามเนื้อหัวใจนะ หรือว่าเส้นเลือดอะไรก็แล้วแต่นะ หรือว่าจะเป็นใยแมงมุมก็ได้นะ ก็ค่อนข้างสวยนะ แต่ว่ามันค่อนข้างบอบบางนิดนึงนะ ไม่รู้เล่นไปนานๆเข้า เออห้าปีสิบปีมันจะกรอบหรือเปล่านะ อาจจะแบบว่ามีมีรอยแตกนะ ก็มันก็จะแบบพยายามแบบเออเก็บไว้ให้ดีนะ ไม่ไม่พยายามแบบเอามาเล่นบ่อยๆนะ ก็คือเป็นสายเก็บอะไรเข็มขัดเส้นเนี้ย เพราะว่ามันค่อนข้างที่แบบว่า บอบบางนะเนี่ยเนี่ยบอบบางโคตรเลยเนี่ย เดี๋ยวเวลากดมันก็ต้องกดแบบ เวลากดเนี่ยตรงเนี้ยมันก็แบบว่า <laughs> ค่อนข้างนุ่มนิ่มนะฮะ โอเค มามาเลทกันดีกว่านะฮะเป็นลูกเล่นถึงแม้จะน้อยนะ แต่ว่าผมให้แบบความที่ว่าไฟมันสวยไง เออ เวลาเสียบไปปุ๊บ เสียบไปใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม มันก็จะเป็นรูปเอ่อสัตว์ต่างๆนะที่หรือว่ารูปตัวสัญลักษณ์ White Stamp ต่างๆที่เราเล่นนะ คือถ้าเป็น Device Driver เนี่ยมันก็จะเป็นแบบเหมือนไอ้ ไอ้ที่ว่าเหมือน ไอ้ดำๆอ่ะมือดำๆอ่ะ อันนี้สำหรับผมคือเฉยๆนะนะฮะอย่างนั้นนะ ถ้าเทียบกับอันนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าลูกเล่นไฟสวย เออผมให้ไฟสวยนะ แล้วก็ detail ก็ค่อนข้างสวยนะฮะ แต่ที่ผมหาไปหนึ่งคะแนนคือ คือความบอบบางของไอ้ตัวนี้นี่แหละไอ้ตรงกล้ามเนื้อตรงนี้นั่นแหละ นะฮะ กลัวเล่นไปมันก็กลัวมันกลัวมันหลุดออกมา <laughs> เอาง่ายๆ ครับผมก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเอ่อตัว Dx Demon Driver นะครับผม ก็หากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการให้ผมนำคอนเทนต์มารีวิวต่อไปเรื่อยๆนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ